สาม สอง หนึ่ง ฮะกราบสบายดีพี่น้องพ้องไปทุกคนซึ่งมื้อนี้คือมาอยู่กับช่อง SISODA คือเก่านะฮะเดี๋ยวมื้อนี้เราจะมาทดสอบ กระโพกหมักบานคือเก่านะกระโพกหมักบานคือเก่ากับ กระบังไม้ไผ่นะฮะกระบังไม้ไผ่ซึ่งมีปอกทั้งสองข้างนะฮะแต่ฝั่งนี้จอหู้ไว้แล้วนะฮะจอหู้เพื่อให้มันหลมกับตัวนี้นะ ให้มันหลมกับกระโพกหมักบานเฮานะฮะแต่ฝั่งนี้ตันนะฮะ ความหนาของ ความหนาของกระบังไม้ไผ่นี่ประมาณสองเส้นนะฮะ ว่าเฮามาเบิ่งกันว่า กระโพกหมักบานนี้มันสามารถให้เฮ็ดให้กระบังไม้ไผ่นี่แตกบ่หรือว่า มันจะบ่แตกนะฮะมาเบิ่งกันนะฮะ เห็นเขาเห็นคนอื่นเห็นเขาเจ้าว่าความแห้งของมันอาจมันเฮ็ดให้แตกได้นะตัวนี้กระบังนี่แต่จอไว้แล้วฝั่งหนึ่งเพื่อจะทิ่มจูดและทิ่มลงใส่นะจอไว้แล้วแต่ฝั่งนี้บ่ได้จอนะฮะแต่ความหนามันก็ถือว่าหนาอยู่ดิ โฟกัส ความหนานะสองเส้นนะ ของกระบังไม้ไผ่เดี๋ยวเรามาทดสอบกันเบิ่งเลยนะฮะว่ามันสิแตกหรือบ่แตกนะ ก่อนไปรับชมคลิปนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สีแน่เด้อนะฮะ เดี๋ยวมาเบิ่งคลิปนี้ครับมา เบิ่งกันนะฮะ เอา ตอนนี้ก็ได้วางจุดที่เรียบร้อยโอ้หลงไฟแช็กลงกับไฟลงกับไฟถาแป๊บนึง เดี๋ยวมา โอเค ตอนนี้ก็ได้ กับไฟกับไฟมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ เป็นกับไฟอันเก่าห่อแหละนะฮะ อาจจะต่อยยากแน่หน่อยนึง
Oh no!
โอเค ก่อนไปรับชมคลิปนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สีเนเด้อนะฮะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันรุ่น สาม สอง หนึ่ง อุ้ย สาม สาม โอ้ย หรือเปลี่ยน กับไฟละบัด สุดยอดเลยทุกคน แตกกระจุยเลย เดี๋ยวมาเก็บหาเก็บเอา ได้หนึ่งแล้ว สองแล้ว อันที่สามจักอยู่ใส สุดยอดเลย อู้ฝงมาไกลขนาด เกือบสิบเมตรนะฮะ ฟงขามมาเกือบสิบเมตร อันนั้นก็รถไถนะ ไถเขาออกเมื่อหน้า เห็นแต่สามชิ้น บักไกลๆนึงทุกคน โอ้โห โนโนเกือบถือข่อยข่อยแล่นมาบอนนี่แหละเมื่อกี้นี่ กระจุยเลยเป็นจังไหนบาทนี้นะฮะ กระจุยเลยบาทที่นี่ โอ้โห เละเป็นโจกเลย เป็นจังไดนะฮะ สุดท้ายบ่เหลือนะฮะ ความแห้งอันดับหนึ่งของโลกนะ เสียงกระดังสุดยอดเลยนะฮะ โอ้โห สุดยอดชิวๆๆนะฮะ จังไดก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สีในเด้อนะฮะ เดี๋ยวมาเบิ่งคลิปหน้านะ ว่าเราจะได้จูดใส่หยังไว้สิจูดใส่หยังกันแน่นะฮะ ระวัง เดี๋ยวอาทิตย์หน้าอาจจะมีกระโพกหลายอย่างนะ เสียมาจูดทดสอบให้ทุกคนเบิ่งนะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศของไฮ่นาที่สีจะเฮ็ดในปีนี้เองนั่นนะ นี่ ไฮ่นาแนมไปสุดสายตาเลยนะ ไฮ่นา อันนี้ก็เถียงมามุ่งมื้อเช้านะ เถียงตัวนี้ มามุ่งมาเฮ็ดมื้อเช้า เป็นเถียงใส่ข้าวนั่นเองนะ ในเมืองรอบๆก็โอ้โห บรรยากาศเย็นดีหลายตอนนี้นะ โอ้โห จืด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 สุดสายตาเลยบรรยากาศดีดีนะตอนนี้ เวลาก็ห้าโมงตรงนะ สิบเจ็ดโมงนั่นเองนะ โอเค สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะฮะ สุดท้ายก็บ่เหลือนะฮะ สุดยอดอีหลีนะ ก่อนไปฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สีแน่เด้อนะฮะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย เลิฟยูจ้า